สวัสดีครับ วันนี้ผมกับ Neolution นะครับ ก็พามาพบกับอุปกรณ์เล่นเกมตัวใหม่ล่าสุดจาก Roccat นะครับผม วันนี้เราก็มาดูกันว่า ตัวใหม่ล่าสุดของเราจะเป็น Kone Plus ครับผมเป็น Roccat Kone Plus ซึ่งเป็นตัวอัปเดตล่าสุดจาก Clone ขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ อุปกรณ์ฟังก์ชันแล้วก็ลูกเล่นอะไรต่างๆ มากมาย จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันครับ ครับผมสำหรับตัว Roccat นี่นะครับผมเป็นผู้นำระดับต้นๆนะครับผมสำหรับอุปกรณ์เล่นเกม ตัวนี้นะครับผมก็จะ มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาก็คือในส่วนของ Macro Key นะครับผมที่สามารถบันทึกเข้าไปในตัวเมาส์โดยมี หน่วยความจำของมันเอง เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปลง driver ใหม่หรืออะไรใหม่เวลาที่เราจะย้ายเครื่องนะครับผมเราสามารถบันทึกไว้ในนี้ได้เลย แล้วก็ไปเล่นกับเขาได้เลยนะครับผม ทีนี้เรามาดูวิธีการ setup ของ Roccat Kone Plus ตัวนี้กันครับว่าเราจะ setup กันยังไง มันยากง่ายแค่ไหนครับ เริ่มต้นจากระบบ DPI ที่มีถึงมากถึง 6,000 DPI นะครับผม เราสามารถตั้งค่าของเขาได้อย่างใจนะครับ แล้วก็ในตัวของ Macro Key ที่ผมพูดถึงไป จะเพิ่มลูกเล่นจาก ตัวโคลนตัวก่อนหน้านี้อีกหนึ่งระดับคือ Easy Shift Set นะครับผม เราจะ เพิ่มคีย์เข้าไปได้อีก 1 เท่าตัวสำหรับผู้ที่เคยใช้โคลนตัวเก่านะครับผมจะทราบกันดีว่าปกติแล้วเนี่ยเรามีอยู่ 10 กว่าคีย์ตอนนี้เราเพิ่มเป็น 20 กว่าคีย์แล้วนะครับผมในตัวนี้นะครับเราก็จะเพิ่มในส่วนของสีเข้าไปนะครับเป็นระบบ LED 4 จุดนะครับผมใน 4 สีนี้เราจะ fade สีหากันได้โดยการตั้งค่าของเราเองนะครับผมมั่นใจได้เลยว่าเมาส์ตัวนี้ของคุณจะไม่ซ้ำใครนะครับผมแล้วเมาส์ตัวนี้นะครับก็ยังมีลูกเล่นเพิ่มเติมขึ้นมาอีก1ตัวนะครับผมนั่นคือ การถ่วงน้ำหนักถึง 4 จุดนะครับผม ด้วยถ่วงน้ำหนัก 4 จุดนี้ทำให้ผู้เล่นสามารถที่จะ กำหนดน้ำหนักของเมาส์ให้พอเหมาะมือได้อย่างใจโดยทีเดียวนะครับผมเราสามารถที่จะใส่ตัวนี้เข้าไปในเมาส์ของเราเพื่อที่จะให้ตัวเมาส์เนี่ยมันสามารถที่จะมีน้ำหนัก ได้เหมาะสมตามใจของเราได้เลยทีเดียวครับ เราใส่ไปเสร็จแล้วมี 4 ระดับให้เลือก ผมจะใส่แค่ 2 ระดับเท่านั้นนะครับผม แล้วผมก็ปิด ตัวเมาส์ตัวนี้จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาทันทีครับผมทำให้ ตัวเมาส์เนี่ยสามารถ control ได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็มี น้ำหนักที่จะ ควบคุมการทำงานของเมาส์ให้เป็นไปได้อย่างใจนะครับผมครับผมสำหรับสัปดาห์นี้นะครับเราก็จะจบการแนะนำตัว Kone Plus ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมในสัปดาห์หน้าผมจะพาท่านไปพบกับคีย์บอร์ดอัจฉริยะอีกหนึ่งตัวจาก Roccat นะครับผมนั่นคือ Valo ครับผมสวัสดีครับ